ช่วงคุยข่าวสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
จิ้งจกว่าเกาะเหนียว
ตุ๊กแกว่าเกาะแน่น
แต่เกาะได้แค่นั้นละมันยังงอนแงน
อย่างรักฉันสิทั้งเหนียวทั้งแน่น
เกาะนึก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  เกาะนึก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  เกาะ นึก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 
แงะก็ไม่ขยับงัดก็ไม่ขยื่น
รักแล้วไม่มีเคลื่อนไม่เปื้อนหัวใจไปไหน
ฉันจะไม่ทะเลฉันจะไม่ทลาย
อีกยาวไกลเท่าไรก็รักเธอ
เธอจะปลอดภัยภายใต้รักและห่วงใยของฉัน
ฉันรักเธอแบบนึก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 จิ้งจกว่าเกาะเหนียว
ตุ๊กแกว่าเกาะแน่น
แต่เกาะได้แค่นั้นละมันยังงอนแงน
อย่างรักฉันสิทั้งเหนียวทั้งแน่น
มาถึงช่วงสุดท้ายกับรายการข่าวลูกทุ่งในช่วงคุยข่าวกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากทีมนักแสดงมากความสามารถต้องบอกว่ามากความสามารถจริงๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีดีกรีเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงและยังเป็นนักร้องลูกทุ่งขวัญใจของแฟนๆทั่วประเทศไทยด้วยครับ
แล้ววันนี้นะคะเราจะได้เต็มอิ่มกับเรื่องราวของนักแสดงเหล่านี้นะคะบรรยากาศในการถ่ายทำเป็นยังไงกันบ้างจะสนุกมากน้อยแค่ไหนนะคะขอต้อนรับนะคะผู้จัดค่ะคุณหนิงปณิตาและทีมนักแสดงจากหมัดเด็ดเสียงทองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่เราทำรายการมานะฮะนี่คือเทปที่มีแขกรับเชิญเยอะที่สุด
มากที่สุด
เดี๋ยวดูไหนมีตรงไหนมีแขกไม่ทราบคะ
อะไรนะ
คนไทยด้วยกันทั้งหมด
นี่นี่เป็นแขกหรือเปล่าคะ
อ๋อตกลงเป็นเกาหลีหมดเลย
เกาหลีหมดเลย
สลาเฮยอ
เยอะที่สุดเลยเท่าที่เราเคยทำมานะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกับทีมนักแสดงคุยกับผู้จัดก่อนนะฮะเป็นมายังไงครับมาจัดละครกันซะแล้วสำหรับคุณหนิง
ก็จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นความใฝ่ฝันที่อยากจะทำตั้งแต่ตอนช่วงใกล้ๆจะไม่มีงาน
มีด้วยเหรอคะไม่มีงาน
ไม่ใช่คือคือจริงๆพอพอรุ่นหนิงอะพอโตขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็อยากจะทำงานเบื้องหลังแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีว่ามันมีโปรเจกต์ที่ผู้บริหารของทางบริษัทเองเนี่ยคุยกับทางแกรมมี่โกลด์แล้วก็มีวัตถุประสงค์ตรงกันว่าทางแกรมมี่โกลด์เองเขาก็อยากจะให้ศิลปินเขาได้ทำงานด้านอื่นๆนอกเหนือจากการร้องเพลง ก็เลยได้มีการร่วมโปรเจกต์นี้ร่วมกันค่ะ
นะครับพอเริ่มขึ้นโปรเจกต์แล้วนะครับชื่อละครหมัดเด็ดหมัดเด็ดเสียงทองแน่นอนที่สุด นักร้องต้องมาเล่น
ต้องเสียงด้วยนะ
แล้วทำไมธีมของละครเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวกับเรื่องราวของหมัดเด็ดด้วยครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าเราก็ไม่อยากที่จะให้ทิ้งความเป็นตัวตนของของศิลปินแต่ละคนและศิลปินจะต้องมาเล่นละครแล้วเป็นเรื่องแรกเราก็อยากที่จะให้คงความเป็นเขาแต่คงความเป็นเขามันก็จะต้องหาอะไรมาเล่นให้มันต่างจากความเป็นเขานิดนึงแต่สุดท้ายก็ต้องดึงกลับมาความเป็นเขาก็เลยใช้เกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงแล้วเราจะดึงเรื่องอะไรมาล่ะก็เลยดึงเรื่องมวยมาเพราะมวยมันก็เป็นศิลปะอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นศิลปะของไทยด้วยก็เลยเป็นเรื่องราวที่เขียนขึ้นมาว่าตัวพระเอกคือไผ่พงศธรเนี่ยอยากที่จะมาตามฝันในกรุงเทพเป็นนักร้องแต่จับพลัดจับผลูต้องมาเป็นนักมวย นะคะโดยมีตั๊กแตนเป็นโปรโมเตอร์ค่ายมวย
โอ้โหเป็นโปรโมเตอร์เลย
ซึ่งจริงๆในเรื่องเนี่ยเขาก็จะเป็นศิลปินให้แตนเล่าเองดีกว่า
เป็น ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคือแต่รับบทเป็นณดาณดาปัจจุบันเป็นโปรโมเตอร์ค่ายมวยให้กับค่ายปอเสียงทองซึ่งค่ายปอเสียงทองจะเป็นคู่แข่งกับค่ายยีเลมเลม
อะไรนะคะคุณ
ยีเลมเลม
จี เอ็ม เอ็ม ไม่เหรอ
ยีเลมเลมยีเลมเลม
ยีเลมเลม
แม่แม่ค่ายที่สะดุดหูจริงๆเลยนะ
แล้วเจ้าของเจ้าของค่ายเขาก็เป็นอากูเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮียอู
เฮียอู
โอเค
เฮียเฮียอูเนี่ยก็คือพี่พี่สนเดอะสตาร์
อ๋อคุณสน
ส่วนส่วนเจ้าของค่ายที่ที่แตนอยู่ในค่ายปอเสียงทองก็คือพี่โกไข่
อ๋อคู่เป็นคู่กันเลย
ใช่เขาเป็นคู่แค้นคู่ฟัดเพื่อนเก่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแค้นกัน
แต่ถ้าสมมติจะแบ่งฝั่งดีๆเราก็จะดูว่าฝั่งข้างล่างตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยฝั่งคนดีทั้งนั้นฝั่งตัวชั่วจะอยู่ฝั่งนู้น
เอ๊ะยังไงนะ
ฝั่งตัวชั่ว
จริงเหรอ
ฝั่งตัวชั่ว
มีการมีการแบ่งแบ่งฟักแบ่งฝ่ายกัน
ไม่จริงๆตอนที่เรานั่งนี่เราก็ไม่ได้ผมรู้ว่าใครอยู่ฝ่ายอะไร
ไม่ไม่แต่นี่กลายเป็นแบ่งถูกนะฝั่งดีๆเขาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งตัวชั่วอยู่ฝั่งนู้น
เออวิธีการ cast นักร้องอ่ะ
เออ
cast มามาเล่นเนี่ย
คือเราเรา cast ต้องบอกว่าทางแกรมมี่โกลด์น่ารักมากเขาส่งตัว top ทั้งหมดเลยตัวแม่ทั้งหมดมาเลยอะ
ค่ะ
ตั๊กแตน
ค่ะ
ไผ่พงศธรหญิงลีแล้วก็อีกคนหนึ่งที่กำลังจะเปิดอัลบั้มที่เป็นดาวจรัสแสงคนต่อไปของวงการก็คือเจมส์ชินกิจ
ไปเลยครับผม
ตอนนี้ตอนนี้เขายังมีเวลาที่จะเล่นกับพวกเรานะแต่ถ้าเขาดังกว่านี้เนี่ยนะเราอาจจะไม่ได้เจอก็ได้นะ
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้คิว
อยากจะคุยครับว่าในเรื่องนี้เนี่ย
ใช่ไหมแต่ฉันลืมน้องรักฉันได้ยังไง คนนี้คนนี้
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพระเอกรักษาการแทนไผ่พงศธร
ทำไมทำไมต้องรักษาการด้วย
ก็เขาเป็นพระเอกไงเขาบอก
อ๋อ
เขาเล่นเขาออกมาตอนไหนนะเขาขโมยซีนทุกคน
ทุกคนด้วยประสบการณ์ไง
ด้วยประสบการณ์
ด้วยประสบการณ์
คือเล่นละครกันด้วยกันมาหลายเรื่องด้วยแล้วก็ได้มาร่วมงานกันเรื่องนี้คือบอกได้เลยว่านางขโมยซีนทุกคนเก่งมาก
การเขียนบทการวางตัวแต่ละคนเนี่ยคุณหนิงแบบว่ามีส่วนเข้าไปร่วมยังไงบ้าง
คือคือจริงๆทางผู้บริหารทั้งหมดนะคะก็วางตัวจาก character ของแต่ละคนอยู่แล้วแล้วมองอยู่แล้วว่าอย่างอย่างตั๊กแตนเองเนี่ยคือภาพเขาดูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยเนอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่คือคือไม่คืออย่าไปดูอย่าไปดูเขาแบบ on stage คือชีวิตจริงตัวจริงเขาเรียบร้อยอยากให้เขาเล่นอะไรที่มันแบบกรี๊ดกรี๊ดกัดกัด ให้เขาเล่นอะไรที่มันเป็นลุยลุยเป็นแบบเป็นบูบูเป็นอะไรเงี้ยคือแรกๆเขาก็
กับ character งั้นเถอะ
ก็ขัดนะขัดนะ
ขัดมา
เพราะปกติไม่บูไม่
ถ้าถ้าภาพปกติในในภาคของการเป็นนักร้องในส่วนใหญ่คือตั้งแต่อัลบั้มแรกมาคือแต่ก็จะเรียบร้อยเรียบร้อยเพลงจะเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย
ลุย ยืน
ยืนหันข้างร้องอย่างนี้
ยืนหน้างอให้ทีวีตลอด
สังเกตได้เลยทุกทุกอัลบั้มมือจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ทำไมคะบอกบอกหวยคะใบหวยคะ
ก็คนที่ไม่ใช่แฟนมือจะแบบเป็นอย่างเงี้ยง่อยๆ
เอาเอา
ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมสังเกตทุกอัลบั้มจริงๆมือเป็นท่านี้
แกลืมอะไรหรือเปล่า
ครับ
ลืมไปใช่ไหมว่าฉันเป็นโปรโมเตอร์ค่ายมวยด้วย
แล้วคือเขามาเล่นบูอ่ะเขาเล่นแบบห้าวเล่นแบบใส่อารมณ์เยอะๆคือเวลาเขาได้ใส่อารมณ์เหมือนว่ามันมันมันใช่เขาอ่ะคืออย่างที่บอกภาพเขาแบบ มองตาหวานอะไรอย่างเงี้ยโอ้คือคน
นักร้องนะ
ใช่
แต่แล้วบทนี้
แต่คนแต่เออ
แล้วบทนี้เป็นไงบ้างก็ก็ก็ดีนะคะคือ
ชอบไหม
มันได้เป็น
ได้ปลดปล่อย
ปลดปล่อย
ได้ปลดปล่อย
คือปกติในชีวิตจริงมันไม่มีไงแบบไปเชียร์มวยเอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เขาจะบอกว่านางเก็บกดนะ
เออนางเก็บกดนะที่จริงแล้วนางนางอยากจะมามามาในลายนี้
เอสอะไรอย่างเงี้ย
นะครับนักแสดงนะครับนอกเหนือจากจะมีคุณตั๊กแตนแล้วนะครับมีคุณออฟนะ
ออฟนี่รู้สึกจะเล่นเป็นตัวตัวตัวตนที่แท้จริงของเขามากที่สุด
ที่สุดเลย
บทอะไรแล้วบทชื่ออะไรแล้วบทอะไร
รับบทชื่อคุณปอนเป็นเป็นลูกคุณหนูหน่อยก็คือเป็นลูกของเจ้าของเจ้าของ
ปอเสียงทองเจ้านายเจ้านาย
เจ้านายของคนอื่นเขา
เจ้านายของนาดา
เจอกับทุกคนเนี่ยเขาจะเป็นป๋าเลยคุณปอนเป็นป๋าป๋ามากนะฮะ
เป็นหมา
ป๋า แต่พอพอเจอพ่อตัวเองปุ๊บเนี่ยจะหงอยทันทีแล้วก็เพื่อนที่เคยขอตังค์เอามาเลี้ยงสาว ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยจะมีความแบบน่ารักของของตัวปอนเองเนี่ยคือเจอสาวปุ๊บต้องเลี้ยงแล้วจะขี้หลีมากตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
อันนี้เล่นยากไหมฮะ
จริงยังไง
คำคำว่าขี้หลีเนี่ยมันน้อยไป
ครับ
แต่ใช่ว่า
ค่ะ
ชัดเจน
รูปปากชัดมากเลย
ชัดเจนหน้ามอหน้ามอ
ชีวิตจริงเขาเป็นยังเอาอย่าชีวิตจริงเขาเป็นไงอย่าให้เขาพูดเองต้องให้คนอื่นพูดที่มองเขาไปอ่ะหนึ่งหน่อยบอกนะหนึ่งด้านบอกชีวิตจริงเขาเป็นยังไง
ให้ดาร์ทเผาดีกว่าครับเรื่องนี้
สิ่งที่เขาพูดมาเมื่อสักครู่นี้
เขาเป็นป่ามากในชีวิตจริงเขาเป็นป่ามาก
ก็ไม่รู้ว่าเขาเล่าบทบาทในละครหรือเล่าเรื่องเหตุการณ์เมื่อวาน
ยังไง
คือชีวิตจริงนี่นะอะไรก็ทำเองไม่เป็นอ่ะทุกอย่างต้องแม่ทำอ่ะ
อุ้ย
คุณหนูนี่คุณหนู
คุณหนู
คุณหนูแล้วเรื่องขี้หลีล่ะ
ขี้หลีเนี่ยแม่ไม่เกี่ยวเลยแต่ทุกครั้งที่มีเข้าซีนฉากใหญ่เช่นมีแดนเซอร์เข้ามาร่วมทีม
ยังไงครับพี่ดัต
สุพนัทสุนัทเนี่ยเอ๊ะสวัสดีครับ
ซึ่งไม่มีในบท
ซึ่งไม่มีในบท
ไม่มีเลยในบท
ผู้กำกับ
เนียนทำเนียนอ่ะ
ผู้กำกับต้องเดินมาบอกออฟพี่ขอละ
น้อยลงกว่านี้นิดนึง
คุกเข่ากราบกันเลยทีเดียว
ต้องบอกงี้ครับว่า
ซิทคอมไม่ใช่หนัง เอ วี ออฟ
ต้องบอกงี้ครับว่าทุกๆละครที่ทุกเรื่องที่ออฟเล่นมานี่นะเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ออฟเปลืองเนื้อเปลืองตัวที่สุด
โอ้โห
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน
ทุกอย่างที่ผมออกเนี่ยเขาจะเขาจะจ้างแบบน้องๆพริตตี้มาเยอะๆทุกซีนเลยเงี้ย
บอกสิไม่ชอบ
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวซีซั่นหน้าเนี่ย
ครับ
เขาบอกเปลืองเนื้อเปลืองตัวใช่ป่ะเดี๋ยวเปลี่ยนคนอื่นมาเล่น
โอ้เนี่ย แทบตกเก้าอี้เลย ดูเรื่องขาตรงนี้เลย
สาวอีกคนหนึ่งน้องมีนาน้องมีนาชื่ออะไรฮะเล่นเป็นอะไรครับ
ค่ะรับบทเป็นเพชรพลอยดาวค่ะเป็นหลานของเฮียปอเจ้าของค่ายปอเสียงทองค่ะ
เขาจะเป็นคู่กันกับกับเจมส์
กับเจมส์
เป็นคู่จิ้นกัน
เป็นคู่จิ้นกัน
อันนี้ในละครนะ
แล้วนอกจอล่ะ
เอาแล้วชีวิตจริงล่ะยังไง
ไม่
อย่าอย่าสบตาพี่
สบตาพี่
อย่าอย่า
อ่า
คือน้องสาวครับก็นะครับฝากด้วยแล้วกันก็พี่น้องครับคือชีวิตจริงเราก็เจอกันแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องในละครเราต้องแสดงเป็นคู่กัดกันก็แบบว่า มันก็ต้องยากนิดหนึ่งตรงนี้นะครับก็คือแบบเวลาเขาเรียกอะไรนะมีซีนแบบเฮ้ยตบหัวพี่เลยตบพี่ตบน้องก็จะเกรงใจบอกสักพักไม่เกรงใจแล้วนะคือแบบตบแรงมาก คือแบบโอ้โหมันเก็บกดอะไรวะเนี่ยคือแบบแรงมากอะไรเงี้ยครับก็คือแบบว่าเออช่วยกัน
เก็บกดเก็บกด
เก็บกดเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้นี้นะครับแหมเรายังคุยกันมายังไม่เต็มอิ่มเลยเดี๋ยวต่อวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้ให้อยู่กันแบบเต็มๆเลยนะครับในช่วงคุยข่าวแบบนี้นะครับวันนี้นะครับรายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณผู้จัดและทีมนักแสดงจากละครซิทคอมเรื่องนี้ครับที่สนุกสนานจริงๆเลยหมัดเด็ดเสียงทองนะครับซึ่งออกอากาศทุกวันเสาร์ครับสองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณทุกท่านก่อนเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเลยนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับบ่ายสองโมงทาง Spring News นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาจะเอาอ่ะ เขาอยากได้ เอ็งต้องเป็นนักมวย
นายต้องเป็นนักร้องนะ
นักมวย นักร้อง นักมวย
นักร้อง
นักมวย
นักร้อง
ผมไม่อยากเป็นนักมวย ผมอยากเป็นนักร้อง
ถ้าอยากได้
พบกับพวกเราได้ใน
หมัดเด็ดเสียงทอง
นี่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 
หมัดเด็ดเสียงทองเลย